มาบัดนี้พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาเฮ็ดพาขวัญเด้อจ้า พาขวัญขึ้นบ้านใหม่เด้อ พี่น้อง หมุนใบตองจ้า หมุนใบตอง ไปเรื่อยๆจ้ามื้อนี้พี่น้องอากาศดีดีฝนริน อากาศเย็นสบาย ฝนรินอากาศดีวันนี้ ทำพาขวัญฝนกระตกริน ไปตัดใบตอง ฝนกระตกไล่ บ้านญาติจ้ะพี่น้องบ้านยาย บ้านญาติเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ เฮ็ดพาขวัญไปขึ้นบ้านใหม่ นี่เราก็มาเรียงช่อ บายศรี ทำบายศรีไปขึ้นบ้านใหม่ บ่เฮ็ดปานบ่เฮ็ดใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆพอดีเอาเจาะงามๆว่าซั่น หยิบหยิบทั้งหน้าหยิบทั้งหลัง เอาริ้วมาวางใส่ นิ้วบายศรีมาแปะใส่ จ้านี่เราเฮ็ดริ้วแล้วแล้วเราก็มา เฮ็ดแม่บายศรีแล้วแล้วเราก็มาอันนี้พี่น้องมาขึ้น มาขึ้นบายศรี ขึ้นพาขวัญละบ้านข่อยเอิ้นพาขวัญพี่น้อง เฮ็ดสองชั้นน้อยๆน้อยก็บ่น้อยปานใดดอกจ้ะพี่น้องพอดีงาม ประกอบไปเรื่อยๆ ชั้นล่างเฮ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดแม่บายศรี ใส่เก้าริ้ว ข้างบนชั้นที่สองก็ใส่ ใส่ห้าห้าแม่ แล้วก็ใส่เจ็ดริ้วจ้ะพี่น้อง เสียบ เอาไม้เสียบจ้ะ เอาไม้เสียบลงไปแล้วมันก็จะแน่น หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดโดนเติบ งามบ่พี่น้อง <laughs> คันงามก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สุดยอดเลย สวยแล้ว สวยแล้ว สวยแปลว่างาม พี่น้อง บ่แม่นสวยตะวันสวยนะ <laughs> สวยแล้ว กำลังประกอบขึ้นบายศรี